แม่ครับแม่ครับก็เบียร์รอยผมจะไปโรงเรียน
ล้มได้ก็ลุกได้แล้วก็เดินเพื่อเริ่มต้นใหม่ อย่าปล่อยให้ลมหายใจ ร่วงโรยรินบนพื้นดินเดิม ให้มองปัญหาเป็นเรื่องท้าทายค้นคว้าความหมายมุ่งหน้าเผชิญ ทุกสิ่งใช่เรื่องบังเอิญคือทางเดินชีวิต
สวัสดีครับ ผมนายประกิต จิตรภักดิ์ หมอดินอาสาประจำตำบลนายงเหนืออำเภอนายงจังหวัดตรัง เมื่อก่อนทำเฉพาะสวนยางอย่างเดียวครับประสบปัญหามากเลยครับเพราะค่าครองชีพสูงรายได้น้อยรายจ่ายเยอะครับผม ปัจจุบันตอนนี้ วาง ระบบพื้นที่หรือว่าโซนนิ่งพื้นที่ครับผม ก็ใช้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับผมแบ่งเป็นสามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบครับผม พื้นที่ของผมเป็นพื้นที่ต่ำแล้วก็ขุดหน้าดินมาปรับพื้นที่เพื่อจะทำการเกษตรครับผมดินชั้นล่างที่มาปรับพื้นที่เป็นดินเหนียวมีกรดจัดแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุต่ำมากเลยครับผม พื้นที่การทำเกษตรตรงนี้แบ่งเป็นสองโซนโซนที่ต่ำเป็นชุดดินพัทลุง มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำความเป็นกรดสูง ซึ่งใช้ทำนา อีกโซนหนึ่งพื้นที่ดอน บริเวณตรงนี้ เป็นชุดดินจังเป็นดินด้วน ปนเหนียว และก็เป็นกรด ด้านล่างความลึกเกินแปดสิบเซนพบลูกกรวด เป็นกรดจัด ในพื้นที่ทำเกษตรผสมผสานหกสิบสี่ไร่ มีกิจกรรมด้านพืชเช่นปลูกทุเรียนปลูกมังคุดลองกองสะตอ และก็นาข้าว มีกิจกรรมด้านปศุสัตว์เช่นเลี้ยงหมูงัวไก่พื้นบ้าน กิจกรรมด้านประมง มีการเลี้ยงปลาในบ่อดินในกระจังเช่นปลาหมอชุมพรปลาเจ้าโอน การเรียนรู้ด้าน แอร์แวร์มีหน้าที่ช่วยเพิ่มแรงดันให้กับมอเตอร์ ทำให้มอเตอร์สามารถส่งน้ำได้ไกล เพิ่มแรงดันให้กับสปริงเกอร์ ประหยัดค่าไฟด้วยครับผม ในพื้นที่เจ็ดไร่ใช้แอร์แวร์สองตัวนี้ครับผม สั่งผ่านมือถือทำให้น้ำออกอย่างสม่ำเสมอ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีในแปลงไร่นาสวนผสมหรือว่าในอาชีพเกษตรกรรมเลยได้ใช้เทคโนโลยีของพัฒนาที่ดินมาปรับใช้ในพื้นที่เช่นซุปเปอร์ปอดหนึ่งครับผมไว้ผลิตปุ๋ยหมัก สองซุปเปอร์ปอดสองครับผมไว้ผลิตน้ำหมักชีวภาพสามซุปเปอร์ปอดสามครับผมไว้ กำจัดยับยั้งเชื้อราต่างๆของพืชครับผม แล้วก็ซุปเปอร์ปอดอกครับผมเพราะในการเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ย่อมจะมีกลิ่นครับผมหรือว่าน้ำเสียเลยใช้ซุปเปอร์ปอดอก ไว้บำบัดน้ำเสียครับผม นอกเหนือจากนั้นในการทำอาชีพเกษตรกรรมครับผมย่อมจะมีแมลงรบกวน เลยได้ใช้ซุปเปอร์ปอดเจ็ดเป็นพืชสมุนไพรต่างๆไว้หมักไว้ไล่แมลงของพืชครับ โดยปกติการใช้ปอดสิบสี่เพื่อป้องกันและรักษา ตามคำแนะนำของกรมพัฒนาที่ดิน ใช้ในแปลงพืชผักได้ผลดี ในช่วงที่ทุเรียนเกิดโรคระบาด เชื้อราไฟทอปธอราลงที่ต้นทุเรียน แล้วก็ผมใช้อัตราส่วนที่ผมได้ดัดแปลงผมจะใช้หนึ่งซองต่อต้นทุเรียนหนึ่งต้นต้องใช้อย่างน้อยสามเดือนถึงสี่เดือนต่อครั้ง แล้วก็ใส่ลงในแปครับ อุดไปเลยในแป ก่อนที่จะใส่แปต้องเปิดแปแล้วก็ราดลงไปครับผม ราด หลังจากอุดในแปแบบนี้แล้วครับแล้วก็ละลายน้ำ ครับสิบลิตร ต่อปอดสิบสี่หนึ่งซอง รดบริเวณทรงพุ่ม เพื่อป้องกันโรคเชื้อราที่อยู่ในดินด้วย เทคนิคการปลูกผักบนกระเบื้องของผมอัตราส่วนดังต่อไปนี้หน้าดินหนึ่งส่วนปุ๋ยหมักคุณภาพสูงหนึ่งส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็มาใส่บนกระเบื้อง หลังจากนั้นรดน้ำหมักชีวภาพแล้วก็พักไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ หลังจากปลูกแล้วอายุประมาณเจ็ดวันก็รดน้ำหมักชีวภาพปดสองเจ็ดวันต่อครั้งทำให้ผักที่นี่เป็นผักปลอดภัยและก็เจริญเติบโตได้ดี สำหรับพื้นที่การทำนาตรงนี้ผมได้รวมกลุ่มกับเกษตรกรเพื่อผลิตข้าวนาอินทรีย์ ก็ดีในการทำนาอินทรีย์ครับผมเพราะเกษตรกรสามารถลดต้นทุนในการทำนาได้ ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ตรงนี้สามร้อยห้าสิบไร่ตื่นตัวในการทำนาอินทรีย์เพราะสามารถ ผลิตข้าวที่มีคุณภาพปลอดภัยกับผู้บริโภค และสามารถจำหน่ายได้ราคาที่สูงกว่าเกษตรกรที่ผลิตข้าวเคมี รวมกลุ่มกัน สามสิบ คนเพื่อจะอนุรักษ์ต้นไม้เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนอกเหนือจากนั้นก็ได้มีการขายเครดิตคาร์บอนให้กับหน่วยงานเพื่อเป็นการสะสมเงินอย่างน้อยช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมช่วยรักษาโลกร้อนได้ด้วยครับผมนอกจากการ เป็นธนาคารต้นไม้แล้วต้นไม้ก็สามารถเป็นหลักทรัพย์ให้กับกลุ่มสมาชิกของผมได้ด้วย ด้านพืชก็มีด้านปลูกพืชผักต่างๆมีไม้ผลมียางพารา สำหรับวันนี้ฝนตกก็มีปาล์มน้ำมันปลูกไปสิบเก้าไร่ครับเพราะถ้าเรากรีดยางอย่างเดียวเราก็ไม่มีรายได้เวลาฝนตกปลูกปาล์มน้ำมันเพื่อต้องการเงินเดือนครับผมส่วนรายวันก็ได้ครับผมรายวันรายวันก็ได้การเก็บพืชผักต่างๆครับผมก็ผลผลิตในการทำเกษตรของผมตลาดในพื้นที่อเมริกาเข้ามารับซื้อถึงแปลงตลาดในชุมชนก็มีตลาดที่หน้าธกส ตลาดเกษตรแล้วก็ตลาดออนไลน์ครับผม ตลาดออนไลน์จะเน้นขายพวกผลไม้ครับเช่นทุเรียนมังคุด ผมเป็นคณะกรรมการวัดพระพุทธสิงห์ เวลามีกิจกรรมทอดกฐินทอดผ้าป่าผมก็มีส่วนร่วมในฐานะเป็นคณะกรรมการ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษากศนเป็นที่ปรึกษาเป็นอกมเวลาขึ้นทะเบียนเกษตรกรเรื่องนาข้าวเป็นจุดรับขึ้นทะเบียนให้กับคนที่ทำนาข้าวรายปีครับผมบัญชีอาสาจะทำบัญชีครัวเรือนและถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการบัญชีเป็นปราชญ์ของจังหวัดด้วยปราชญ์ด้านการเกษตรในพื้นที่ตรงนี้ใช้วิธีการเก็บไปหมักเศษใบไม้เป็นปุ๋ยหมักครับผมลดการเผาใบไม้ การอนุรักษ์ดินและน้ำที่นี่เขาใช้วิธีการปลูกหญ้าแฝก ในการพอพื้นที่ต่ำใช้วิธีการขุดยกร่องแล้วก็ปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับพืช แล้วก็ในช่วงฤดูแล้ง ใบแฝกเวลาตัดก็จะรักษาตัดไปคลุมโคนต้นไม้ทำให้ต้นไม้มีความชื้นแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในโคนต้นไม้ส่งผลให้กับพืชที่ใช้หญ้าแฝก ก็คู่กับการผลิตปุ๋ยหมักทำให้โครงสร้างดินดีพืชเจริญเติบโตได้ดี หญ้าแฝกปลูกที่ร่องคูน้ำสวนมะพร้าวและร่องคูน้ำสวนปาล์มและก็ในพื้นที่ที่ยกโคกปลูกทุเรียนช่วยในการ ระเบิดดินในพื้นที่ที่รถไม่สามารถ ไถพรวนได้ผมเลยเอาหญ้าแฝกไปปลูกไม้พื้นเมืองที่นี่ก็มีไม้ยางนาเป็นไม้ โตเร็วแล้วก็มีการปลูก ต้นหยี ไว้ขายลูกมันเป็นไม้ที่โตช้าแต่เนื้อแข็ง แล้วปลูกพวกไม้อกกะดีไม้สักและไม้จำปาตองผสมผสาน
ล้มได้ก็ลุกได้แล้วก็เดินเพื่อเริ่มต้นใหม่ อย่าปล่อยให้ลมหายใจ ร่วงโรยรินบนพื้นดินเดิม